มังคุดดำ มังคุดคุณภาพ อร่อยที่สุด ในฐานะคนเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช อยากแนะนำนักบริโภคมังคุดทุกคนให้ได้ใส่ใจและเข้าใจในการเลือกซื้อมังคุด ถ้าเลือกเป็น คุณจะได้บริโภคมังคุดที่อร่อยที่สุด เพราะมังคุด หรือราชินีแห่งผลไม้ ก็ไม่ได้แตกต่างจากผลไม้ชนิดอื่น ที่มีช่วงเวลาที่ผลสุกพอดี และอร่อย ตามระยะเวลาที่เหมาะสม มังคุดดำสุกคาต้น คือมังคุดที่สุกตามอายุ หลังจากดอกบานประมาณ 120 วัน ไม่ผ่านการเก็บล่วงหน้า จึงมีทั้งความสด เม็ดในสีขาวนวล และรสชาติที่หวานอร่อย โดยเฉพาะลูกค้าที่จะบริโภคทันทีหลังเก็บเกี่ยว หรือหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ขนส่งถึงมือผู้บริโภคไม่เกิน 3 วัน รสชาติของมังคุดดำจะยังคงอร่อยเหมือนเดิม ยกเว้นการขนส่งไปในระยะทางไกล ที่ต้องใช้เวลามากกว่า 3 วัน อาจจะไม่เหมาะกับการเก็บเกี่ยวมังคุดระยะนี้ การตลาดมังคุดโดยทั่วไปนั้น มักจะคัดเอามังคุดดำเป็นมังคุดตกเกรด หรือตีค่าเป็นมังคุดด้อยคุณภาพ ทั้งที่มังคุดดำก็มาจากมังคุดเกรดส่งออก แต่ถ้าหากเก็บล่าช้ากว่ากำหนด ก็จะสุกดำดังที่ว่า นักบริโภคมังคุดภายในประเทศหรือคนไทย ควรจะปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วหันมาบริโภคมังคุดดำ ซึ่งมีคุณภาพดี รสชาติอร่อยที่สุด แต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิด จะซื้อกิน ซื้อฝาก เชิญพิจารณาเลือกซื้อมังคุดดำ มังคุดดี ของชาวสวนมังคุด จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยกันนะคะ